สวัสดีครับผมพันแสงโคกหนองนานะครับ วันนี้ วันที่ 22 เดือนมิถุนายน 2563 นะครับ อันนี้ ที่ผมปลูกแพงโกล่านะครับ ปลูกวันที่ 6 อันนี้มันก็เริ่มงอกมาแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันงอกมากกว่านี้ผมจะถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับ แพงโกล่าครับ หญ้าที่มีโปรตีนสูงมากนะครับ ผมเลย จะปลูกให้วัวผมกินนะครับ เวลาตัดหญ้าจะได้หาหญ้าง่ายๆนะครับ อันนี้ผมก็ตรงนี้ผมปลูกรูซี่นะครับ หญ้ารูซี่เอาเมล็ดมาหว่าน แล้วก็เปิดเทปน้ำพุ่งนะครับ ให้น้ำ หญ้ารูซี่ครับ